วิโรจน์ซัดเพื่อไทยไร้ความรับผิดชอบทำสภาล่ม ทิ้งร่างกฎหมายที่ตัวเองเสนอให้เป็นภาระพรรคอื่น ชี้สสต้องมีสำนึก วันที่ 25 กันยายน 2568 ภายหลังมีการประชุมสภาพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ พรบ.บริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด ที่คณะกรรมาธิการวิสามัญซึ่งมีนายจักรพลตั้งสุทธิธรรม รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย เป็นประธานกมธ.พิจารณาแล้วเสร็จ ก่อนเสนอให้สภาพิจารณาวาระ2และวาระ3แต่ปรากฏว่าเมื่อถึงช่วงลงมติมีผู้แสดงตนเพียง 245 เสียงเท่านั้น ไม่ครบองค์ประชุมทำให้องค์ประชุมสภาล่มในทันทีนายฉลาดขามช่วง รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2ที่ปฏิบัติหน้าที่ประธานการประชุม จึงต้องสั่งปิดประชุมในเวลา นายวิโรจน์ ลักขณาดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ได้โพสต์ผ่าน X ว่า องค์ประชุมเป็นหน้าที่ของรัฐบาล นั้นถูกต้องแล้ว แต่ถ้าร่างกฎหมายที่พรรคตัวเองเสนอเข้าสู่สภา สสของพรรคนั้นก็ต้องมีสำนึกและความรับผิดชอบต่อร่างกฎหมายของตัวเอง ไม่ใช่ทิ้งร่างกฎหมายให้เป็นภาระของพรรคอื่น เราก็พร้อมแบกให้ แต่การกระทำเช่นนี้มันสะท้อนถึงความไร้ความรับผิดชอบเกินไป ทางด้านเพื่อไทยโดยดร.หญิง ลินทิพร วริณวัชรโรจน์พรรคฝ่ายค้ำจะมาเอาอะไรกับเพื่อไทยกันแน่ ในฐานะที่ดิฉันเคยเป็นอดีตสสของพรรคเพื่อไทย และเคยเป็นหนึ่งในวิปรัฐบาลเพื่อไทย ขออธิบายให้เห็นภาพหน่อยนะคะ กับการประชุมสภาที่ล่ม และร่างพรบอากาศสะอาดไม่ผ่านสภา เพราะทันทีที่กฎหมายไม่ผ่าน ก็รีบโวยเพื่อไทย ทั้งที่เมื่อครั้งตัวเองเป็นฝ่ายค้าน ยังประกาศหนักแน่นว่า ไม่ใช่หน้าที่ฝ่ายค้านที่จะต้องมารักษาองค์ประชุม และรัฐบาลมีหน้าที่หลักในการผ่านกฎหมาย แต่พอไปเป็นฝ่ายค้ำรัฐบาลกลับด่ารัฐบาลไม่ลง และในการประชุมสภาวันนี้พรรคเพื่อไทยก็อยู่เป็นองค์ประชุม และอีกจำนวนหนึ่งอยู่ในกรรมาธิการ แต่ต่อให้ไม่นับเสียงพรรคเพื่อไทย รัฐบาลภูมิใจไทยก็ควรมีเสียงมากพอจะผ่านกฎหมายได้ด้วยตัวเอง เช่นเดียวกับที่ไปโหวตนายกหนูของพรรคประชาชน แต่พรรคประชาชนกับรัฐบาลภูมิใจไทย กลับเลือกจะโทษเพื่อไทย ปิดร่างกฎหมายฉบับนี้ในวาระแรกทุกพรรคการเมืองร่วมกันเสนอไม่ใช่แค่ของเพื่อไทย และเมื่อผ่านการพิจารณาของกรรมาธิการวิสามัญแล้วที่ทุกพรรคมีส่วนร่วมถกเถียงก็ถือเป็นกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรที่ทุกพรรคต้องร่วมรับผิดชอบ ไม่ใช่กฎหมายของเพื่อไทยฝ่ายเดียว สุดท้ายพรรคประชาชนกับรัฐบาลภูมิใจไทยควรทบทวนบทบาทของตัวเองเพราะที่ผ่านมาเคยย้ำเองมาตลอดว่าการรักษาองค์ประชุมและการผลักดันกฎหมายเป็นหน้าที่รัฐบาลไม่ใช่หน้าที่ฝ่ายค้าน แต่พอวันนี้คำรัฐบาลไม่ไหวกลับรีบโยนแพะให้เพื่อไทย ย้ำชัดๆนะคะ วันนี้พรรคเพื่อไทยจะเป็นฝ่ายค้านมุ่งตรวจสอบ ไม่ใช่ฝ่ายค้ำ และใครกันแน่ที่ควรถูกตั้งคำถาม ค้ำจนเบี้ยวแบบนี้ ใครกันแน่ที่ควรถูกตั้งคำถาม มาต่อกันที่คุณภัทรพงศ์ลีลาพัฒน์สสเชียงใหม่พรรคประชาชน โพสต์ว่าอากาศสะอาดไม่ใช่เรื่องการเมือง แต่คือเรื่องลมหายใจประชาชน ที่ทุกพรรคต้องร่วมมือกัน มาดูกันว่า ใครเห็นความสำคัญของปัญหาฝุ่นพิษ PM 2.5 กับการโหวตกฎหมายอากาศสะอาด ที่จะเป็นหนึ่งเครื่องมือสำคัญ ที่จะแก้ปัญหานี้กันจริง ๆ บ้าง ทุกพรรคขึ้นเวทีดีเบตเรื่องนี้ ทุกพรรคบอกว่านี่คือเรื่องสำคัญ แต่แค่มาทำงานเข้าประชุมสภาเสียบบัตร กดลงมติโหวตยังไม่ทำ ซึ่งคุณภัทรพงศ์ได้โพสต์ภาพอินโฟกราฟิกว่า เพื่อไทยร่วมโหวตในกฎหมายดังกล่าวเพียงแค่ 20%ในขณะที่พรรคประชาชนโหวต 90%และภูมิใจไทย 80%จากนั้นไม่นาน นางสาวขัตติยาสวัสดิผล สสบัญชีรายชื่อ และรองโฆษกพรรคเพื่อไทย โพสต์ตอบว่าพรรคประชาชนควร 100%พรรคภูมิใจไทยควร 100%พรรคกล้าธรรมควร 100%เพราะนายกอนุทินให้สัญญากลางสภาว่า องค์ประชุมรัฐบาลจะครบ แต่ก่อนจะจากกันไป ทีวีราษฎรขอแถมข่าวที่น่ากังวลเอาไว้ให้คิดต่อยอดกันสำหรับในเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ โดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคนใหม่ ที่มาจากสวสีน้ำเงิน เป็นอดีตประธานรฟม.เคยร่วมกับลูกชายอนุทินกดปุ่มก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ จุดถนนยุบ
สื่อมวลชนครับขอบคุณท่านสสวิโรจน์ครับพรรคประชาชนที่กรุณาลงมารับหนังสือด้วยตนเอง ผมเดินทางไกลมา 600 กิโลเนี่ยนะครับมี 2 วัตถุประสงค์ที่ต้องขอใช้เวทีของรัฐสภาแห่งนี้นะครับนำเสนอต่อพี่น้องประชาชน ประการแรกครับก็เห็นว่าทางพรรคประชาชนเนี่ย จะอภิปรายในส่วนของคดีฮั้วเลือกตั้งสวและคดีเขากระโดงซึ่งผมเป็นคนที่ทำคดีนี้มาโดยตลอดนะครับในฐานะที่ผมเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ 100% เพียงแต่ผมไม่ใช่สีน้ำเงินเท่านั้นเอง ประการที่2เนี่ยนะครับผมจะขออนุญาตใช้เวทีทรงเกียรติแห่งนี้ เห็นว่านะครับการนำเสนอของ กระทรวงมหาดไทยโดยกรมที่ดินเนี่ยนะครับที่มีการแถลงข่าวกรณีไม่เพิกถอนโฉนดที่ดินเขากระโดงในวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมานั้นเนี่ยมันมีความคลาดเคลื่อนบิดเบือนต่อความเป็นจริงในหลายประการผมจะเอาหลักๆเลยแล้วกันนะครับที่กรมที่ดินนะครับแถลงข่าวบอกว่าเขาได้ทำทุกอย่างหมดแล้ว ตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นศาลจังหวัดบุรีรัมย์นะครับรวมถึงศาลปกครองแล้ว แต่ว่าประเด็นที่สองก็คือว่าในส่วนแปลงอื่น เขาบอกว่าเขาได้ทำการตรวจสอบหลักฐานแล้วมันไม่ชัดเจนเพียงพอที่เขาจะเพิ่มยกเลิกเพิกถอนโฉนดเขากระโดง ผมส่วนนี้นะครับผมไม่เห็นด้วยผมมองว่านั่นคือสิ่งที่คลาดเคลื่อนเพราะมันชัดเจนแล้วนะครับชัดเจนทั้งในส่วนของคำพิพากษาในศาลจังหวัดบุรีรัมย์ศาลฎีกาหลายคดีนะครับที่สำคัญศาลปกครองผมขออนุญาตนิดนึงนะครับไม่เกินสัก1 นาทีในหน้าที่ 26 27 ศาลปกครองวินิจฉัยอย่างชัดเจนบอกว่าที่ดินพิพาทเนี่ยนะครับเป็นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย รวมถึง ช่วงท้ายของหน้า 27 นะครับบอกว่าแม้คำพิพากษาศาลฎีกานะครับจะบังคับ ไม่ได้วินิจฉัยนอกเหนือจากที่ดินแปลงดังกล่าวแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าชัดเจนว่ามันเป็นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเว้นแต่บุคคลภายนอกจะสามารถพิสูจน์สิทธิ์ได้ว่ามีสิทธิ์ที่ดีกว่าพอพูดมาถึงตรงนี้ผมทำให้ผมนึกถึงหน้าของนายอนุทินชาญวีรกูลลอยมาเลยทำไมต้องพูดอย่างนั้นนะครับคนของเขากระโดงหรือองคาพยพของเขากระโดงที่พยายามจะต่อสู้เพื่อเรียกร้องให้กับคนบางคนที่อยู่ในเขากระโดงนั้นเนี่ยพยายามที่จะประกาศบอกว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยคุณกล้าไหมล่ะคุณไปฟ้องเองผมก็เลยจะถามนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับว่าคนที่คุณไปอาศัยบ้านเขาอยู่เนี่ยนะอาศัยทะเบียนบ้านเขาอยู่เขากล้าไหม เขากล้าจะไปฟ้องการรถไฟไหมแล้วไปสู้กันไหมขนาดชาวบ้านตาสีตาสายังลุกขึ้นกล้าทวงสิทธิ์ไปฟ้องการรถไฟแห่งประเทศไทยและกรมที่ดินเลยคุณกล้าไปบอกคนที่คุณเป็นเจ้าบ้านที่คุณอาศัยอยู่ไหมนะครับทีนี้มันชัดเจนแล้วในคำพิพากษาศาลปกครองที่ลงวันที่ 30 มีนา 66 ประเด็นที่สองเนี่ยนะครับมีหลายประเด็นนะครับที่บอกว่า ผมติดใจอย่างนี้นะครับในส่วนของคณะกรรมการ พิจารณาไม่เพิกถอนโฉนดที่ดินเขากระโดงเนี่ยนะครับคุณได้ปฏิบัติตาม ระเบียบกฎหมายที่คุณสร้างขึ้นมาเองหรือไม่นะครับนั่นคือระเบียบที่ว่าด้วย นะครับ การปฏิบัติตามมาตรา 61 ประมวลกฎหมายที่ดินคือเขาระบุชัดเจนเลยครับว่าคุณเนี่ย จะต้อง นะไปสอบสวนไต่สวนให้ได้ความหมายของว่าแต่ละแปลงละแปลง คุณต้องเอาให้ละเอียดว่าเขาออกมาได้อย่างไรออกโฉนดมาได้อย่างไรนะครับแต่โดยระยะเวลาผม คิดว่าไม่น่าจะทำอย่างนั้นนะครับประการที่สองเนี่ยนะครับเขาบอกว่ากรณีที่มีการออกทับที่สาธารณะนะครับถ้าปรากฏว่าเป็นที่สาธารณะให้คุณยกเลิกเพิกถอนได้เลยไม่ต้องไปใช้ดุลพินิจในส่วนอื่นเลยนะครับแล้วก็ประการสุดท้ายเนี่ยนะที่ผมมองว่าอาจเข้าข่ายว่าปฏิบัติหน้าที่นะครับโดยทุจริตหรือไม่อย่างไร มันมีนะครับปวิปกครองมาตรา 20 เขาห้ามเอาคนมีส่วนได้เสียตั้งเป็นคณะกรรมการแต่คดีเนี่ยครับเอาใครรู้ไหมครับเอานายกอบต.ใช้กลุ่มเขาเป็นใครนายกอบต.ในพื้นที่เป็นกลุ่มเพื่อนเนวิน แล้วเนวินหมายถึงอะไรครับหมายถึงคุณขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณเนวินชิดชอบซึ่งเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่เขากระโดงแล้วอย่างนี้นายกอบต.คนนั้นจะ เป็นนะครับหลักการว่าด้วยการขัดกันของผลประโยชน์ทำไม่ได้นะครับดังนั้นแล้ว สรุปก็คือว่าการ ที่นะครับคณะกรรมการไม่เพิกถอนโฉนดที่ดินเขากระโดงเนี่ยนะครับแถลงข่าวในวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาคลาดเคลื่อนต่อความเป็นจริงหลายประการผมประกาศในช่วงท้ายแบบนี้ นะครับว่าผมเองเนี่ยนะในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยคนบุรีรัมย์เนี่ยนะครับไม่ได้มีอำนาจรัฐผมเดินทางมาต่อสู้หลายครั้งที่พี่น้องสื่อมวลชนเห็นผมเนี่ยด้วยเงินด้วยทุนส่วนตัวของผมไม่มีนักการเมืองไม่มีเงินส่วนไหนที่จะมาดูแลผมแต่ผมก็จะกล้านะครับประกาศยืนยันตรงนี้ว่าผมจะต่อสู้เพื่อทวงคืนเขากระโดงซึ่งเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินมาให้กับคนไทยให้จงได้ เอาสวสีน้ำเงินทุกคุณคืนไป เอาเขากระโดงคืนมาเอาสวสีน้ำเงินคืนไปเอาเขากระโดงคืนมาเอาสวสีน้ำเงินคืนไปเอาเขากระโดงคืนมาขอบคุณครับ